สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ชมกันเป็น สามกษัตริย์เงินทองนาคขนาดควานช้างนะครับ ความยาวเขาอยู่ที่ 15 นิ้ว ด้ามดุ้มฝัก เฉพาะใบเขาอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ ด้ามงาฝักไม้ งาเก่าฉ่ำสวยมากๆเลยนะครับ สามกษัตริย์เงินทองนาคมีดสภาพดีมากๆเลย สภาพแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เก่าสวยดูเรียบๆเนียนๆ มียันตรีนิสิงเหด้วยนะครับสำหรับเล่มนี้ สวยงามพรีเมียม ลวดลายก็เป็นลายหน้าเกี้ยว ศิลปะฝีมือช่างก็จะเป็นช่างสอนนะครับ เก่าแก่สวยงาม เนียบมากครับเล่มนี้ เป็นมีดที่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เหมือนจะมียันพระปิดตาด้วยนะครับ ยันตัวอุก็มี <coughs> ก็เป็นมีด ที่อยู่ในช่วงยุคกลางๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ฝีมือช่างก็เป็นช่างสอน งาเก่าฉ่ำสวยมากๆเลย งาช้างเก่าๆนะครับ เกรดจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเนียบๆเลย ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ สันใบมีดก็หนาใหญ่ดีนะครับ สามกษัตริย์ เงินทองนาค มีเล่มเดียวนะครับที่เป็นมีดควานช้างแล้วก็เป็น สามกษัตริย์สวยๆแบบนี้นะครับ